สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเด่นเย็นนี้ไหนๆสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสมาร่วมงานสัมมนากับ Google ที่ singapore กันแล้ว จริงๆก็ซีเคยมาที่นี่นะคะประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว ตรงนี้ชื่อว่าซิมลิมสแควร์ตึกนี้เป็นตึก IT ที่ singapore ตึก IT ที่ singapore มี 2 ตึกด้วยกันค่ะ คือตึกซิมลิมและตึกฟูนาน ความแตกต่างกันก็คือซิมลิมเนี่ยมันจะภาษา IT เขาเรียกว่ามันเนิร์ดกว่า คือมันมีอุปกรณ์ IT พวกเมนบอร์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่านะคะ ส่วนฟูนานเนี่ยก็จะราคาสูงกว่านิดนึง เอาเป็นว่าในวันนี้จะขอเช็คราคาสินค้าไอทีกลับไปฝากคุณผู้ชมค่ะ ไปดูกันเลย
วันนี้ซีลองมาเดินสำรวจตลาดสินค้าไอทีที่ singapore ค่ะ มีของหลายอย่างประเภทอุปกรณ์เสริมหรือ gadget ดีไซน์แปลกๆที่ไทยยังไม่มีด้วย ร้านขายอุปกรณ์ของ Apple ต่างๆนะคะ ที่ singapore ก็มีแต่ว่ามีตัวแทนจำหน่ายที่มีหลากหลายชื่อสักหน่อย ในไทยเราจะคุ้นกับ istudio ที่นี่ก็มี istudio ค่ะ แต่ว่าก็จะมีร้าน Nubox และ Epicenter ที่อยู่ออชาร์ดด้วย โดยรวมคิดราคาค่าเงินทำให้สินค้า Apple ที่ singapore แทบทุกรุ่นเลยนะคะ แพงกว่าที่ไทย สินค้าในกลุ่ม macbook Air singapore ขายแพงกว่าไทยทุกรุ่น โดยเฉพาะรุ่น 13 นิ้วนี่ขายแพงกว่า 2-3,000 เลยค่ะ สินค้าในกลุ่ม macbook Pro นะคะ singapore ขายแพงกว่าไทยประมาณ 2,300 บาท มีแค่ macbook Pro ตัวท็อปรุ่นเดียวที่ขายถูกกว่าไทย แต่ก็ถูกกว่าแค่ 200 บาทเท่านั้น แต่ก็ยังสามารถทำ tax refund ได้เงินคืนเพิ่มอีก Mac mini รุ่นทั่วไปราคาแตกต่างกันหน้าร้านแพงกว่าไทย 200 บาท ส่วนรุ่นสำหรับเซิร์ฟเวอร์ถูกกว่าในไทยประมาณ 800 บาทค่ะ ในร้านมีขายกล่อง Apple TV ที่ใช้ดูหนัง ในไทยดูหนังไม่ได้นะคะ คนไทยนิยมซื้อมาก็มาต่อกับทีวีธรรมดา แล้วก็ใช้ดูรูปดูคลิปจาก iPhone ผ่านทาง Wi-Fi นะคะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์เสริมนะคะ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนหน่อยนึง เพราะว่าในตึกนี้ราคาข้างล่างเนี่ยสูงกว่าข้างบนแม้จะติดป้ายลดราคาก็ตามค่ะ SD card ใส่กล้องนะคะ อย่างตัวไฮเทคที่สุดที่นิยมใส่กล้อง Pro DSLR ถ่ายวิดีโอ ที่ไทยเนี่ยขายอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาท แต่ที่นี่เดินหาดีๆได้ราคาประมาณ 1,500 บาทค่ะ อุปกรณ์อื่นๆ ไม่แนะนำให้ซื้อเครื่องหิ้วเลยค่ะ เพราะนอกจากราคาไม่ต่างกันมากยังต้องห่วงเรื่องของการประกันเครื่องด้วยเผื่อเครื่องเสียเนี่ยจะซ่อมยากนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหิ้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าถูกกว่าบางอย่างแล้วก็แพงกว่าบางอย่างค่ะ แต่ว่าซีก็พิสูจน์ทฤษฎีนี้ให้แล้วค่ะ เอาเป็นว่าเช็คราคาสินค้าก่อนที่จะซื้อแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องของค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ